สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เรามาดูข่าวเชลซีเช้านี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ลูกากูไม่ตอบโจทย์สถิติชี้เชลซีควรจะพึ่งพาฮาเวิร์ตซ์มากกว่าสตาร์ค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์คนนี้อีกนะ โดยหลังจากที่ออกสตาร์ทได้สวยหรูทำประตูได้ตั้งแต่นัดแรก แต่ไปไปมาๆตอนนี้ดูเหมือนยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น มาว่าสไตล์การเล่นของโรเมลู ลูกากูนั้น ไม่ค่อยจะเหมาะกับทางเชลซี ภายใต้การนำทัพของกุนซือโทมัสทูเคิลและมันก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องดังกล่าว หลังจากที่ทางทูเคิลเลือกใช้งานไคส์ฮาเวิร์ดเป็นตัวจริงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดแรกที่ทางสิงห์บลูเปิดบ้านเชือดนิ่มๆเร็วไป 2-0 นัดเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะ โดยฮาเวิร์ดนั้นเป็นตัวรุกที่เล่นได้หลากหลายรูปแบบ และช่วงนี้มักจะถูกใช้งานในบทบาทของฟอร์ไนท์ส่วนลูกากูเป็นหัวหอกตัวเป้าที่มีหน้าที่คอยจบสกอร์เป็นหลัก และก็ถือเป็นตัวความหวังสูงสุดในเรื่องการทำประตู แต่จากสถิติล่าสุดที่ทางสื่อจอมแฉ สื่อของผู้ดีอังกฤษนำเสนอนั้น ชี้ชัดให้เห็นแล้วว่าเชลซีมีผลงานดีกว่าเมื่อทางลูกากูไม่ได้ลงสนามช่วยทีมขณะเดียวกันฮาเวิร์ตนั้นกลับมีส่วนร่วมกับเกม และทำตัวมีประโยชน์มากกว่า เมื่อเทียบกับทางดาวยิงร่างยักษ์ทีมชาติเบลเยียมวัย 28 ปี ที่คัมแบ็กสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ย้ายจากทางอินเตอร์มิลานเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 97.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,290 ล้านบาท โดยจากตารางข้างบนนี้เผยเห็นแล้วว่าเชลซีไร้พ่ายจาก 14 เกมที่ทางลูกากูไม่ได้ลงเล่น และก็มีสถิติชนะเพียงแค่ 50% เท่านั้น จากทั้งหมด 28 เกมที่มีอดีตกองหน้าแมนยูอยู่ในสนาม โดยในทางตรงกันข้ามเนี่ยเชลซีนั้นมีผลงานที่ดีเป็นอย่างมาก ชนะไป 20 จากทั้งหมด 30 เกม แถมทำประตูได้อย่างมากมาย 63 ลูก เมื่อมีฮาเวิร์ตซ์ลงเล่น แต่จะมีปัญหาเรื่องเก็บชัยชนะรวมไปถึงการทำประตูทันทียังปราศจากสตาร์ทีมชาติเยอรมนีวัย 22 ปี ซึ่งข้อมูลตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของผลงานเชลซีอย่างชัดเจน ระหว่างมีและไม่มีลูกากู กับมีและไม่มีฮาเวิร์ตซ์ในครั้งนี้ ที่น่าแปลกใจอีกอย่างก็คือจนถึงตอนนี้ในการปัจจุบันลูกากูกับทางฮาเวิร์ตซ์นั้น มีจำนวนนาทีลงเล่นเท่ากันพอดิบพอดีที่ 1,981 นาที แม้ทางลูกากูนั้นทำประตูได้มากกว่าฮาเวิร์ตซ์ 10-7 ลูก แถมสร้างโอกาสได้มากกว่าด้วย 39-21 ครั้ง แต่สถิติด้านอื่นกลับบ่งบอกชัดเจนแล้วว่าฮาเวิร์ตซ์มีส่วนร่วมกับเกมในการเล่นมากกว่า และก็ดูมีประโยชน์กับการเล่นเกมรุกของตนเองมากกว่าทีมของทางลูกากู โดยเฉพาะเรื่องการสัมผัสบอลซึ่งมากกว่าทางลูกากูเกือบๆเท่าตัวเลยทีเดียวที่ 1,138 ต่อ 639 ครั้งในครั้งนี้ นอกจากนี้ฮาเวิร์ดนั้นยังมีสถิติทำ3แอสซิสต์กันอีกด้วย โดยที่ทางลูกากูนั้นสถิติยังเป็นตัวเลข0และจำนวนในเรื่องการผ่านบอลนั้นก็ยิ่งระบุชัดเจนแล้วว่าฮาเวิร์ดเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับเกมเยอะเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับทางลูกากู 718 ต่อทั้งหมด 376 ครั้ง หากยังไม่เคลียร์พอทางสื่อจอมแฉก็ได้ทำแผนจากการสัมผัสบอลของลูกากูและก็ฮาเวิร์ตในการลงเล่นเกมล่าสุดมาเปรียบเทียบกันแบบชัดๆซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะฮะว่าฮาเวิร์ตนั้นเล่นได้เด่นเป็นอย่างมากเลยนะแถมทำประตูได้ในเกมชนะทางเร็ว 2-0 โดยตลอดทั้ง 90 นาทีอยู่ในสนามนั้นเจ้าตัวได้สัมผัสบอลมากถึง 46 ครั้งและก็แทบจะครอบคลุมทุกพื้นที่ในสนามเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ แต่ที่น่าใจหายก็คือเกมล่าสุดที่ทางลูกากูลงเล่นซึ่งเป็นเกมลีกนัดที่ทางเชลซีบุกไปเชือดคริสตัลพาเลซ 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าตัวได้สัมผัสบอลเพียงแค่ 7 หนเท่านั้นทั้งที่ลงเล่นตั้งแต่เริ่มเกมยันผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันซึ่งถือเป็นสถิติตัวเลขที่น่าตกใจเป็นอย่างมากและไม่แปลกใจที่ทางทูเคิลออกมาบอกเมื่อเร็วๆนี้มาว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องขำๆหรือเอามาประเด็นเป็นที่ตลกนะ อย่างไรก็ตามมันคงไม่แฟร์หากจะบอกว่าลูกากูไม่ใช่กองหน้าที่มีคุณภาพเพราะสถิติการทำประตูของเจ้าตัวตอนเล่นกับทางอินเตอร์มิลานรวมถึงในสีเสื้อทีมชาติเบลเยียมถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเพียงแต่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ใช่สำหรับทางทูเคิลที่ชั่วโมงนี้ดูเหมือนจะไปได้สวยกับแผนการเล่นที่ไม่ใช้กองหน้าตัวเป้าในครั้งนี้ สื่อดังเผยอับราโมวิชเจ้าของเชลซีสอถูกห้ามเข้าอังกฤษเหตุมีเอี่ยวกับทางปูตินในครั้งนี้ โดยทางโรมัน อับราโมวิชนะฮะเจ้าของทีมเชลซีอาจถูกอังกฤษสั่งห้ามเข้าประเทศหลังโดนกล่าวหาว่าเป็นผู้สนับสนุนวลาดิเมียร์ปูติน โดยท่ามกลางความกังวลใจของทั่วโลกถึงความเป็นไปได้ที่กองทัพรัสเซียจะโจมตียูเครนหลังจากท่านประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินวางกำลังทหารอยู่ตำแหน่งที่สามารถโจมตียูเครนอย่างเต็มรูปแบบได้ทุกเมื่อซึ่งล่าสุดนั้นสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานมาว่าโรมัน อับราโมวิชเจ้าของมหาเศรษฐีรัสเซียวัย 55 ปีเจ้าของทีมเชลซีสิงห์พรามเชลซีอาจถูกสั่งห้ามเข้าประเทศอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้เสี่ยหมีไม่สามารถเข้าประเทศอังกฤษได้เนื่องจากประสบปัญหาเรื่องวีซ่าเมื่อปี 2018 จากข้อพิพาทเรื่องอาชีพผู้ประกอบการระหว่างอังกฤษและก็รัสเซียแต่ในเวลาต่อมาเขาสามารถเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวที่อังกฤษได้อีกครั้งฐานะพลเมืองของอิสราเอลเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วซึ่งแหล่งข่าวด้านความปลอดภัยอาวุโสคาดการณ์กันว่าคดีของอับราโมวิชจะถูกดูแลโดยหน่วยคดีพิเศษเขาจึงไม่สามารถอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองอยู่ภายใต้คำสั่งห้ามไม่ให้นายอับราโมวิชที่เป็นเจ้าของคฤหาสน์ราคา 125 ล้านปอนด์นะฮะหรือราว 5,500 ล้านบาทที่ตั้งอยู่ใกล้กับทางพระราชวังเคนซิงตันเดินทางเข้าอังกฤษในครั้งนี้ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางอเล็กซี นาวานีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านของรัสเซียระบุเลยว่านายอับราโมวิชเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอำนาจ 35 คนผู้ขับเคลื่อนหลักของการปกครองแบบโจราธิปไตยที่บริหารโดยวลาดิเมียร์ปูตินในครั้งนี้ เล็งตรงเป้าจริงๆนะคาเบโลชี้ชัดเหตุผลลูกากูไม่เปรี้ยงป้างกับทางเชลซี โดยโค้ชจอมเก่าชาวอิตาเลียนได้เผยเหตุดาวยิงเบลเยียมฟอร์มไม่ดีกับทางเชลซีเพราะระบบการเล่นไม่เอื้อให้กับนักเตะเหมือนสมัยอยู่อินเตอร์มิลานโดยทางฟาบิโอ คาเปโลนะฮะเชื่อมาว่าโรเมลู ลูกากูทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังกับทางเชลซีเพราะระบบการเล่นไม่เอื้อให้กับเขาโดยกองหน้าเบลเยียมโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงสมัยอยู่กับทางอินเตอร์มิลานและทำไปทั้งหมด 64 ประตูจากทั้งหมด 95 เกมพร้อมช่วยทีมคว้าสคูเดโต้1สมัยอย่างไรก็ตามหัวหอกไว้เป็นรายนี้กลับฟอร์มตกลงไปดื้อๆหลังจากย้ายกลับมาอยู่กับทางสิงห์บลูทำไปได้เพียงแค่ 10 ประตูจากทั้งหมด 28 เกมในฤดูกาลนี้ ซึ่งลูกากูเนี่ยเข้ากับระบบการเล่นโต้กลับเร็วของคอนเต้ที่อินเตอร์มิลานเพราะมันมีพื้นที่ให้เล่นเยอะเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งและพื้นที่ให้เล่นงานกองหลังในเซเรียอาเยอะอย่างไรก็ตามเชลซีมีวิธีการเล่นฟุตบอลที่แตกต่างกันออกไปพวกเขาเน้นการจ่ายบอลสั้นลูกากูจึงไม่มีที่ว่างให้กับเขาเล่นแบบเดิมในครั้งนี้ เขายังพบว่ากองหลังในอังกฤษนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งไม่ต่างจากเขาและขัดขืนเขาได้มากกว่า FA เพิ่มตำรวจคุ้มกันเกมนัดชิงคาราบาวคัพมากกว่าเกมกับทางลีดและก็แมนยูถึง2เท่าเลยนะ โดยมีการรายงานมาว่านัดชิงของทางศึกคาราบาวคัพในช่วงสัปดาห์นี้จะมีการรักษาความปลอดภัยเยอะที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษเลย ซึ่งงานนี้ภายหลังความวุ่นวายตลอดทั้งเกมที่ทางลีดเปิดม่านพ่ายแมนยูไป 2-4 ในศึกสงครามกุหลาบในพรีเมียร์ลีกนัดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดทางเดลี่เมลสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA เตรียมการที่จะขอระดมพลตำรวจจากทางทั่วกรุงลอนดอนมาดูแลความปลอดภัยในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศศึกคาราบาวคัพที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ที่เป็นเกมระหว่างเชลซีพบกับทาง Liverpool ซึ่งสาเหตุเปิดเผยมาว่า FA นั้นหวั่นเกรงมาว่าแฟนบอลทั้งสองทีมจะมีการปะทะกันบริเวณนอกสนามก่อนเกมการแข่งขันและหลังเกมการแข่งขันจึงต้องเสริมกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้หนาแน่นซึ่งคาดกันว่าจะถึงหลัก 2,000 คนเพื่อดูแลให้ทั่วถึงซึ่งเจ้าของสถิติเดิมอย่างทางลีดและก็แมนยูนั้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีหน่วยรักษาความปลอดภัยรวมแล้วมากกว่าถึง 900 คนซึ่งมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลอังกฤษกันแล้วเลยนะ สำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลคาราบาวคัพ 2022 เป็นการพบกันระหว่างเชลซีพบกับทาง Liverpool ซึ่งจะเล่นกันในสนามเวมบลีย์สเตเดียมในช่วงสัปดาห์นี้ และข่าว Liverpool ก็มีเพียงเท่านี้ในช่วงเช้านี้ถ้าชอบก็กดติดตามกันต่อไปขอบคุณสาวก FC เชลซีทุกๆคนนะครับ